ในช่วงกระทบหางคนดังวันนี้นะคะชิน่าจะพามาเจอกับรุ่นพี่ของชิน่าคนหนึ่งค่ะ ดังมากนะคะในหมู่ของเซเลบริตี้นะคะทำห้องเสื้อผ้ากับพี่เอสุภชัยด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยรักหมามากๆเลยค่ะ พี่แพนเค้กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยที่ไม่มาร่วมรายการ
ยินดีค่ะ
ค่ะ เห็นว่าตอนนี้กำลังทำธุรกิจที่แบบว่าโด่งดังมาก เห็นดาราใส่เยอะมากเลยห้อง
ค่ะ ใช่ค่ะก็ร้านเสื้อผ้าชื่อปาวาลานะคะฝากไว้ด้วยนะคะคือทำกับพี่เอสุปชัยอะค่ะ
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
เห็นแบบว่าพี่เนยโชโชติกาพี่อ้ำยังใส่เลยใช่ไหมโอ
ใช่ใช่ค่ะมีดาราอีกหลายท่านเลยค่ะเก๋ชลดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ อ่าฮะ ไว้เอามาให้หนูใส่มั้งนะคะ
ได้เลย
เห็นว่าหนูไปติดตามแบบว่าชอบช่วยเหลือสัตว์
ค่ะ
แบบว่าช่วยเอาน้องหมามาหาบ้าน
ใช
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
่ คือจริงๆแล้วอ่ะคือแบบช่วยมาตั้งแต่ยังเด็กๆเลยอะค่ะตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบจะเก็บหมามาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อือหือ อือหือ
เก็บมาจนแบบเอามาไว้ในห้องนอนแล้วคุณแม่ก็ได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเก็บหมามาเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังก็คือแบบเริ่มทำขึ้นมาจริงจังคือไม่ได้รับเงินบริจาคนะคะก็คือแบบว่าประมาณแบบใช้เงินตัวเองตลอดแล้วก็สมมติว่าคนแถวบ้านเนี้ยคือจะมีแบบเออคลอดลูกออกมาหมาคลอดลูกมาเขาจะมาบอกที่บ้านพี่แหละพี่ก็ต้องแบบต้องตามไปดูพอไปดูปุ๊บเออเราก็ต้องโพสต์หาบ้านให้เขาอะไรเงี้ยอย่างกรณีถ้าแบบว่าหมาแบบแม่เขาตายหรืออะไรเงี้ยรถชนเราก็ต้องขนลูกหมามาบ้านหมดเลย
อือหือ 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 ค่ะ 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 อือหือ อ๋อ อือฮะ อ๋อแล้วอย่างนี้หาบ้านได้เยอะไหมคะ
เยอะพี่ช่วยหมาเป็นร้อยร้อยตัวเลยนะคะ
อืมแล้วเราหาได้นี่เราสแกนบ้านยังไงแบบ
สแกนก็
แบบบางทีเราชนะก็เคยทำแต่คือมันเราเราไม่รู้ว่าเขาเอาไปเนี่ยเขาเอาไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ยดูที่ยังไงอะคะ
ก็จริงๆพี่จะดูเพราะว่าหนึ่งพี่ไปส่งถึงบ้าน
อือหือ
แล้วพี่จะเช็คว่าเออถามบ้านเรามีรั้วไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบจะต้องมาเป็นเพื่อนกันใน
อือหือ
Facebook พี่
อือหือ
แล้วคือต้องคอยอัปเดตตลอดเวลาใช
ตลอดเวลาอื่
แล้วบางครั้งคือเราต้องขอไปเยี่ยมคือโอเคอยู่ต้องแบบ
ม ต้องให้ไปเยี่ยมอือหือ่
ให้เราไปด้วยใช
อืมแล้วมีเคสไหนที่น่าที่ประทับใจไหมคะ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีที่แบบเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันแล้วแบบยัง contact กันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าแบบ
อือหือ
จะส่งรูปหมามาอัปเดตให้เราตลอดเวลาว่าตอนนี้ไปเที่ยวพาหมาไปเที่ยวทะเลนะกำลังจะพาขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อือหือ อื มโอ้นั่นคือความสุขที่ได้รับจริงๆเนาะจากการช่วยหมาพวกนี้คือชีวิตหลังที่จากที่เราช่วยมาแล้วใช่ไหมพี่
อืม ใช่ ใช่
อือฮึ
เราก็เจอหลายเคสนะคะคือแบบเหมือนเป็นเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็ประมาณแบบว่าอยากได้หมาไป
อือฮึ อือฮึ
แล้วแล้วก็แบบตอนหลังก็โทรมาแบบเออพี่หนูเลี้ยงไม่ได้หนูเลิกกับแฟนอย่างเงี้ยพี่พี่จะจะโกรธมากเพราะว่าแบบยูไม่พร้อมยูไม่ควรจะเลี้ยงเขาเพราะว่าเหมือนหมาเขาก็มีชีวิตเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ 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 ตอนเนี้ยมีมีหมาอยู่ในสังกัดไหมเออ
ตอนนี้เหรอคะถ้าเลี้ยงในบ้านคือตอนนี้มีแค่สองตัว
อ๋อ
เพราะว่า พ่อกับแม่เนี่ยคือเขาแก่แล้วแล้วเขาจะแบบเออช่วยไม่ว่านะแต่ขอร้องแบบอย่าเอามาเลี้ยงในบ้านอีกเพราะว่ามันเยอะมาก
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ เยอะมากอือฮึ
แล้วหมาในซอยเงี้ยค่ะพี่จะต้องแบบเอาอาหารให้เขาทานทุกวัน
อือฮึ
เยอะแล้วก็บางครั้งอ่ะไปร้านพี่เออะค่ะที่ตำแหล
อือฮึ อือฮึ
ก็จะขอเศษอาหารจากเขาให้เด็กแบบห่อไว้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่จะไปรับแล้วพี่ก็เอาจะไปให้หมาในซอยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อโหใจดีมากๆเลยนะคะแล้วอย่างนี้นี่มีมีตัวไหนเป็นพิเศษที่แบบที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันเป็นแรงบันดาลใจ
มีหลายตัวเลยนะแต่มีอยู่ตัวหนึ่งตอนนี้คือคือคอกเนี้ยพี่ช่วยมาแม่เขาคลอดประมาณเจ็ดตัวแต่ตัวเนี้ยขี้เหร่สุด
อือหือ
โพสต์หาบ้านเท่าไหร่ไม่มีใครอยากได้มัน่ก็เลยต้องมาอยู่กับพี่อะค่ะ
ไม่มีใครเอาใช อือหืออืม
อืมแล้วนอนด้วยกันทุกวันนะตอนเนี้ย
อืมนี่คือตอนนี้ที่บ้านคือเป็นหมาไทย
<laughs> ค่ะ หมาไทยหมดแต่ก่อน <laughs> แต่ก่อนพี่น่าเลี้ยงหมาพันธุ์หมดเลยนะ Blue Dog อะไรอย่างเงี้ยแบบพอตอนหลังก็มาหลงรักหมาจรเพราะว่าจ่
ว้า ว อ่าฮะ อ่าฮะ ใช
ริงๆเลี้ยงเขาเขาก็น่ารักเหมือนกัน
ใช่จริงๆจากจากหมาพันธุ์มาเลี้ยงหมาจรเนี่ยอะไรเป็นเสน่ห์ของหมาจร
ไม่รู้นะคือพี่เลี้ยงมาเยอะมากตอนนี้พี่มาหลงรักหมาจรมากเพราะว่า
อือหือ อือหือ
เลี้ยงเขาอ่ะพี่ว่าจะหมาไทยหรือหมาพันธุ์หรือหมาอะไรเขาก็รักเราเหมือนกันแต่ตอนนี้หมาจรเหมือนว่าเราให้โอกาสเขาให้เขามีชีวิตใหม่ใช่ป่ะ
อือหือ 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 อือหือ
พี่ว่าพี่เลี้ยงหมาพันธุ์อ่ะเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้
อืมเป็นโรคนู้นโรคนี้เยอะไปห่มดหมาไทยนี่กินกระดูกกินอะไรยังกินได้เลยบาง่ทีใช่ไหมคะ
ย ใช ใช พี่เลี้ยงมาสองปีเนี่ยไม่เคยเป็นไรเลยนะไม่ป่วยไม่อะไรเลยนะ
<laughs> อันนี้ก็เรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่งนะคะไม่มีค่ารักษาอะไรเลยส่วนมากหมาจรที่ไปเก็บมาก็ต้องเป็นรถชนหรือไม่ก็อะไรนอกนั้นโดยสุขภาพแล้วแทบจะไม่ได้เป็นอะไรเลย
<laughs> ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ <laughs> แล้วทุกวันนี้พี่ก็ยังแบบกับคุณแม่นะคะ
อือหือ ค่ะ
จะเอาอาหารไปให้หมาที่วัดเพราะว่าแบบบ้านบ้านของพี่อะค่ะคือจะไม่ไกลจากวัดเท่าไหร่แล้วพี่ก็จะแบบเอาอาหารหิ้วไปให้ทุกเย็นแถววัดเวลาคุณแม่เขาจะไปวัดเนี้ยเขาก็จะแบบหมาจะวิ่งตามเป็นกระพรวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือหือ อือหือ อ๋ออย่างนี้นะน้องหมารู้ว่าใครรักมันนะคะมันก็ตามถูกค่นมากอือหือ
ค่ะใช <laughs> แล้วช่วงนี้หมาแบบเหมือนตอนนี้หน้าหมาเขาติดสัดอะค่ะ
อือหือ
แล้วช่วงนี้พี่ก็พยายามที่จะจับหมาทำหมันเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็
อือหือ ดี
พยายามช่วยนะคะทุกทุกทุกตัวที่เห็นแต่ก็
อือหือ
ก็ยอมรับนะมันเยอะมากอะค่ะ
มันเยอะจริงๆช่วยเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะเพราะฉะนั้นต้องปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆว่าไม่พร้อมไม่เลี้ยง
มันเยอะมาก ใช่ค่ะ ใช่
เพราะว่าหมาจรก็เกิดขึ้นมาจากคนเลี้ยงแล้วก็ทิ้งเนี่ยแหละ
<chuckles> ใช่ แล้วมีอีกหลายเคสที่แบบว่า คือเลี้ยงเขาจนเขาแก่ พอเขาป่วยเสร็จเราก็ไม่อยากรักษา
อือหือ
พอไม่อยากรักษาปุ๊บก็ปล่อยเขาเอาไปปล่อยวัดบ้าง
อือหือ
ปล่อยให้เขาเป็นหมาจรจัด
อือหือ
แล้วก็มาหาหมาตัวใหม่ที่แบบ
อืม
เด็กกว่าน่ารักกว่าอะไรเงี้ย เยอะมากเลยค่ะเจอเคสนี้
อือหือ อืมแย่มากเลย
อืม
เห็นว่าสนิทก็มีพี่เก๋ด้วยใช่ไหมเห็นเรื่องพรบเนี่ย
ใช่ใช่ ค่ะ
มีส่วนร่วมอะไรด้วยไหมคะ
ก็มีอะค่ะอย่างโยกับเอก็สนิทกันค่ะ
อือหือ อือหืออือหือ
ก็ตอนนั้นที่โยกับเอเขาอะไรนะคะ ที่ให้ลงชื่ออะไรที่ไปเกาหลีใต้เนาะ
ลงชื่อ ค่ะค่ะ
พี่ก็ไปช่วยเขาอยู่เหมือนกันที่เอ่อสยาม
อือหือ อือหือ
ค่ะ ก็ช่วยเรื่องหมาตลอดแต่บางครั้งไม่ค่อยได้ออกนามเท่าไหร่แบบว่าไปช่วยในเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือหือ อือหือ อืมดีเลยอันนี้พรบก็ออกมาได้เสี้ยวหนึ่งแล้วเนาะเราก็หวังว่ามันจะ
อืม ค่ะ
work
ค่ะ
<laughs> ได้ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แพนเค้กมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะช่วยหมอต่อไปสู้ๆแล้วพบกันช่วงหน้านะคะกับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
Story มีหาง